สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เราจะมาเก็บกระดิ่งของผู้เด็ดดอกระฆังแก้วสุสานกันนะครับ จากแควเดือดไปที่สุสานใต้ดินวินดัมนะครับ ก็ไปลุยกันเลยนะครับ โอเคก็ตามคลิปเลยนะครับ ตรงที่ราบศูนย์อัลตัส ผ่านซากหักพังวินดัมนะครับ จะอยู่ทางข้างบนนี้ครับ ก็ให้วิ่งตามมาเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนบอสเรือแจวนี่คือแบบค่อยฆ่ามันที่หลังก็ได้ครับ โอเค เรามาถึง dungeon กันแล้วนะครับ อันนี้ก็ให้คุณผู้ชมดูคลิปไปเลยนะครับ ว่าเออคันโยกมันอยู่ตรงไหนครับ เพราะบางทีบางบาง dungeon เราอาจจะงงๆกันนิดนึงครับ ก็ระมัดระวังกับดักกันด้วยครับ กับดักที่นี่ค่อนข้างแรง ก็ให้วิ่งตามทางตรงไปเรื่อยๆครับ จัดการศัตรูให้เรียบร้อยพร้อมก่อนที่มันจะฆ่าเราตอนหลัง แต่ละตัวนี้แบบว่าดักรอเราทุกทางเลย โอเค มาถึงตรงจุดนี้แล้วก็ให้เลี้ยวทางขวาครับ เจอกับทหารก็จัดการให้เรียบร้อยครับโอเค เราจะใกล้ถึงแล้วครับ จะอยู่ข้างหน้านี้เองครับ โอ้โห มีตัวข้างหลังด้วย แล้วเราก็ได้คันโยกเรียบร้อย ทีนี้ก็ไปที่หน้าห้องบอสจัดการให้เรียบร้อยพร้อมเลยครับ และแล้วเราก็ได้กระดิ่งดอกระฆังแก้วสุสานชิ้นแรกมาแล้วนะครับ เพื่อเอาไปแลกกับหญิงฝาแฝด เดี๋ยวเราจะไปดูอันที่สองกันเลยนะครับ อันที่สองนี้จะอยู่ที่ซากปรักหักพังซาเมอร์ ไปที่สุสานใต้ดินเทือกเขาแห่งยักษ์ครับ ก็ให้เลาะตามทางข้างๆนี้มาครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยครับก็ให้วิ่งผ่านสุสานมา ไม่ใช่สุสานตีซากปรักหักพังครับ วิ่งตรงไปเรื่อยๆจนถึงหน้าผา แล้วก็เลาะทางด้านซ้ายไปเรื่อยๆครับ เลาะไปเรื่อยๆ นี่ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็หักมุมมาขวา โอเค เจอหน้า dungeon แล้วครับ ดันเจียนนี้ให้คุณผู้ชมดูดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะแบบไปหลายจุดมาก บางทีจะวิ่งวนๆไปวนมาจะงงๆนิดนึงครับ ก็วิ่งตรงไปจากการศัตรูให้เรียบร้อยพร้อม วิ่งตามทางไปเรื่อยๆก่อนครับ จนกว่าจะถึงทางลง นี่ครับ อันนี้ผมตายมารอบหนึ่งครับ ก็จะแบบ ทางลงมาไม่เรียบร้อยพร้อม โอเค ก็ให้วิ่งลงไปเรื่อยๆ ลงรอบที่หนึ่งก็เจอหน้าประตูห้องบอสครับ อุ้ย มีแต่ละตัว ปาลูกแก้วเวทมนต์ด้วย โอเค ต่อมาลงรอบที่สอง โอเค ดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมเช็คดูเฉยๆว่ามันใช่ไหมไม่ใช่ครับ แสดงว่าต้องไปรอบที่สามครับ โอ้โห กับดักแม่งแรงมากเลย โอเค ใกล้จะถึงแล้ว วิ่งตามทางแล้วเลี้ยวซ้ายมาเรื่อยๆครับ จะเจอพวกปล่อยพิษ แล้วก็เลี้ยวซ้ายลง ลงแล้วก็เลี้ยวขวาครับ นี่ไงทางลงอันที่สามเจอแล้วครับ จะมีทางลับไปข้างล่างครับ เพื่อไปเปิดประตูกล โอ้ย โอเค คันโยกอยู่ข้างหน้านี่เองครับ เปิดเรียบร้อยก็ลงไปได้เลยครับ วิ่งตรงไปเลยครับ ไปหน้าห้องบอสครับ ตรงนี้เป็นทางกลับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ ได้แล้วครับ ทีนี้ก็ที่เหลือก็แค่รอปราบบอสแค่นั้นเองครับ ก็จะได้กระดิ่งอันที่สองมาครับ จัดการเรียบร้อยแล้วก็เราก็ได้มาครับ กระดิ่งดอกแก้ววิญญาณสุสานครับ ต่อมาอันที่สามจะอยู่ด้านในสุสานอสูพังทลายครับ ตรงแดนฟาร์มลุมครับ อสุราพังทลาย ก็ให้วิ่งมาตรงหน้าผานี้ครับ ก็วิ่งตามทางตรงมานี่เลยครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีก แล้วก็ลงไปข้างล่างครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ โอเค แล้วให้วิ่งตามทางมาเรื่อยๆครับ เราเลาะไปเรื่อยๆครับ หาทางลงไปเรื่อยๆ โอเคเราก็จะถึงแล้วนะครับ ลอดไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวขวาทางด้านนี้ครับก็จะเจอตรง เรียกว่าอะไรดีตรงซุ้มแล้วกันเนาะเออ โอเค ทีนี้เราก็ได้ดอกระฆังแก้วสุสานอันที่สามมาแล้วนะครับวิ่งมาเก็บได้เลยสบายๆครับ และเราก็กลับไป หาหญิงชราฝาแฝดเพื่อแลกครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ